สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้มาโทรมาสั่งเครื่องครับ Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัทนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ เครื่องยนต์รับประกันหนึ่งปีนะครับ สินค้ามีมอกรับรองนะครับ ผ่านมาตรฐานครับ ขายดีมากครับรุ่นนี้ ชมรอบๆครับ ครับผม ทำการเติมน้ำมันนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่มาฟังเสียงกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัท ติดแล้วครับ สตาร์ทติดง่ายครับผม เตรียมจัดส่งลูกค้า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูตาไฟครับ เดี๋ยวลองผ่อนผ่อนเดินเบาให้ลูกค้าฟังเลย นี่ครับรอบเดินเบานะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับลองเครื่อง เตรียมจะส่งลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ